สอง สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนเลย
ก็เปลิมวันนี้มาพบกับเปลิมอีกแล้วนะครับในรายการซูเปอร์เกมเมอร์ทุยทุยน้ำลายเต็มจอเลย
สวัสดีครับพบกับ สวัสดีครับพบกับผมเอ่ออหย่างวะ เอออหย่างวะจำชื่อช่องไม่ได้ซูเปอร์อีทีวีนะครับนะเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยไปแล้วไม่ต้องสวัสดีอะไรเลย
เฮ้ยให้แล้วให้แล้ว หนึ่ง
วิ่งแล้ววิ่งแล้วไปแล้วสี่คูณร้อยเมตรเอาหามเอ้ย
สอง ดักก้นแล้วก็ยกมือขึ้น
เอามือกดก้นจับก้นไว้แม่แล้วไม่เอาอะไรมากนะตามเรามาได้เลย
โอเคอุ้ยเครื่องแหลกแหลกแหลก
<coughs> เล็กเล็กเหรอ
โอเคมานี่มานี่
ไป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  ไปตามเข้าไปตามเข้าไปนะครับ ไป
ตามมามาตามมา
ไปน้องชาย ไปเอ็กไปไป วิ่งสี่คูณร้อยเมตร
เราเจอกล่องแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะพยายามพูดให้ดีที่สุดในโลกเลยนะครับ
นะครับ ไม่พูดเนอะๆนะครับ ผมพูดอาจ อาจฟังไม่เข้าใจ
มีชุดเกราะเหล็กแล้วครับ
อ่านี่นะครับ
โอเคนะครับ ผมเสียว
ต้องต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะ
ตอนนี้ผมเสียวอะไรมากที่สุดรู้ไหมครับผมเสียวตูดนะครับ
ครับ
เฮ้ยเอาเปล่าไอ้ชาย
เออใช้เอาเลย
ทำน้องเอ็กกูเหรอ
มึงทำน้องเอ็ก
เอาเปล่า
เดี๋ยวแบตจะหมดละ เดี๋ยวมึงเก่งเหรอมึงกูได้ยินว่ามึงอยู่กับคานิมกิฟเอออย่างนะมันชื่ออะไรนะฮากานิมิคุเออ อยู่กับมันเหรอ
ไม่จะข่าวเองเด้อ
เราจะปกป้องน้องเอ็ก
ฮะ
เองเด้อ
อืมปกป้องน้องเอ็กเลย น้องเอ็กมันยิงเล่นไม่เก่ง พูดเล่นอ่ะมันเล่นเก่งกว่าเราอีก
เดี๋ยวเราจะให้น้องเราเล่นด้วยนะ
เดี๋ยวตบมันเลย
อี พี หน้า
เจอคนหลายล้าน
เจอคนแล้วเหรอ ไปพูดเนิร์ฟไปเลย
มันใจนี่นะมันจะวางกระทันหันเลยนะเพราะตังเราจะหมดแล้วเอาหายเอารันหาย
นี่เราอยู่ข้างหลัง
เนื้อเนื้อไม่มีเนื้อ
เดี๋ยวเราก็ไม่มี
เอ้ย
โอ้
สองลงมาสิวะไอ้สอง
นี่เรารู้วิธีตีมันแบบขึ้นไปแล้วก็ ชักกระบื้อชักกระบื้อ นี่เราต้องขึ้นอันตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงที่น้องเราขึ้นเนี่ยเออ
สองมาลงมาแล้ว
มันลงไปแล้ว
ลงไปละ ชิมหายเอ้ย มีเสียงเอฟเฟกต์เด็กกรี๊ดด้วยนะครับ
เอาอะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะ เอาเปล่าเอาเปล่าฮะมึงมึงเก่งเหรอ
โอ้เว้ยข้างหลังข้างหลังเว้ยข้างหลัง
นี่ นี่สตีฟเอ้ยสตีฟตาย
จัดมันจัดมันจับมัน เดี๋ยวเรายิ่งเล่นไม่เก่งอยู่
เอาใครตีวะ
เนี่ยสตีฟสตีฟเดี๋ยวเดี๋ยวจัดมันให้จัดมันให้ จัดมันเลยจัดมันเลย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วเรียบร้อย
สตีฟ กูเล่นเป็นเอ้ยเจอกล่องเจอกล่องเราต้องการเนื้อมากตอนนี้ปกป้องเราด้วยนะถ้ามันเดี๋ยวท่านมา
มันตั้ง
ใช่ใช่ใช่
ลักไก่ มันจะมา
ไปไป
แม่ตั้งใจ
ไป
แม่ ไปมันแก
เฮ้ยไปไหนกันอยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยถ้าเกิดเชี่ยผสมกับน้ำแข็งจะกลายเป็นอะไร
เป็นนี่เนี่ย
รันเนี่ย
นะครับ
อี พี นี้อย่าเล่นอย่าเน็ตหลุดนะเอาหายเอารัน
อ่า นี่มันอยู่ใต้ใต้รถเนี่ย ข้าง
โอเค
มีเพชรด้วยจะเอาเพชรก็เอาเลย
โอเคมีเนื้อมีมีอาหารละ
แล้วมีแต่เค้ก
แสดงว่าโรงเรียนจะบ้านทั้งหมด
นั่นไปกินกับน้องเราก็ได้อ้าวน้องกินหมดแล้ว
อ้าว
เปิด
อ่ะเดี๋ยวเราเอาเค้กใหม่ก็ได้ อ่ะเนี่ย
ต้องเรียนเราต้องเรียนแล้ว กูต้องเรียนแล้ว ต้องมาทั้งหมดต้องเรียนแล้ว
ร้านวางเค้กไว้เลย
ต้องเรียนแล้ว
วางเค้กไว้เลย
ผมว่าบอกว่าเติมเราครับ
อะไรนะ
วางเค้กไว้เลยตรงเนี้ยวางไว้ตรงพื้นเลย
เร็ว
เออมาแล้ว
ต้องเรียนแล้ว แต่ไม่เป็น
นะครับ
ไป
มีเอฟเฟกต์เสียงเด็กร้องด้วย
แม่
ดีมากครับ
จนต้องเรียน
เราจะมีเอฟเฟกต์ปืนโอ้ย
แค่ได้
เลื่อนรถอีกแล้วอ้าว
เพื่อนจะหนาว
เค้กกูไม่เหลือแล้ว
มีอาหารบ่
อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อ
ใครมีอาหารบ่เดี๋ยวให้
อันนี้อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับรบกวน
มีอาหารไหม
เดี๋ยวอาจจะมีเสียงรบกวนก็ฟังฟังไปนะครับ
เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะชวนน้องผมมาเล่นด้วยนะครับ
ครับครับ นี่หยุดนี่หีบ
มึงเคยบอกเอ็กซ์เรย์มา
มีเค้กด้วยมีมีเนื้อหมูเอาไปเลย
มาเดี๋ยวเอ้ยเนื้อหมูหน่อย
นี่เอ็ก ให้เขา
อืม
เดี๋ยวเรียกเขามาก่อน
ขากู
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยวมันจะมี
นี่มาตรงนี้
ไม่เนี่ย
มันจะเข้าสู่ช่วง พี พี แล้ว
เหลือไก่บ่มันจะขากูบวมเลย
ตรงนี้นะครับไม่รักไก่
เนื้อหมู เอ้ยมีไอ้นี่
สองขีด
กางเกงไม้เราไม่เอากางเกงไม้เลย
เราเราไม่ใช่สายต่อเออสายอะไรนะสายต่อสู้เราเป็นสายสร้างสรรค์
แบบนี้
กว่า
เอา
เลย
ร้านอยู่ไหน
ร้านคนมาคนมาคนมาจับได้แล้วคนมา
อยู่ตรงนี้ ไปไปหาคน
นี่ไง
คนอยู่ตรงข้างบนน่ะข้างบน
พูด มาแล้ว
มันลงมาแล้วมันใส่ชุดดีมาก
มันมาแล้ว
คุณนึกว่าใส่ฮาตาลิ
มึงจะ เลย
อิปิเย็นทุกวัน
กูขอแค่แค่ยางเดียว
เฮ้ยไอ้ชายมึงบ้าเปล่ามาอยู่บนต้นไม้จะฆ่าตัวตายเหรอฮะ
แค่แค่เดียวก่อน
เขาตายแล้วเรียบร้อยแล้วผู้พันเบิร์ด
ไปบอกผู้หลังก่อน ว่า พอมึงอ่ะเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นที่
สายตาอัปเลเซอร์มามาตานมาตรงนี้ตรงนี้เราจะเข้าป่านี่
เขามาเห็นหลักฐานก็โอ้โห
เราเจอหีบแล้ว
ว่า
เราเจอหีบแล้ว
ว่า
เราก็เจอแล้ว
ถ้าเรามาเจอหลักฐานก็โอ้โห
เฮ้ยไอ้ชายทำอะไรอยู่นั่นล่ะไอ้ชาย
อยู่ตรงไหน
ไอ้นั่นตรงนั้นน่ะ อ้าวเอ็กนี่ว่ะ
<laughs> น้องเรา
ไฟไฟ
เนี่ยเนี่ยขึ้นอยู่ตรงนี้ขึ้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ย
โดดไปให้ได้ครับ
เดี๋ยวพอ
สี่คูณร้อยเมตรเอาขึ้นยังไงล่ะบัด
ย่างเจอเราอยู่ถูกเราบ่ปีล้อไปหรอก
เนื้อก็จะหมดแล้วโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนื้อเออ
ไม่เป็นไรเอาพีหน้าก็ได้
ที่จะบอกกูล่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้อ้าวขึ้นไม่ได้อ่ะไปเข้าป่าเลย
แบบ
เออ บอกไม่ต้องบอกแล้ว เราไม่เห็นอีโก้
คลิปนี้สนับสนุนโดย
เงียบเงียบใช่ไหมไม่มึงมามันหมด
คลิปนี้สนับสนุนโดยยาหมองตา
เนาะ นะ มึงมาไหนเนาะ
ตา
เออ
ตาตาอะไรดี
ยาหม่องตาอาบาเช่
ยาหมองตา
เอา
ปีปิ ปีปิเย็นมันช่าง
เอา
คน
สวยไม่พูดดีกว่า
อยู่นี่อยู่นี่
เอาคนเหรอ
เราเจอกล่องแล้วอยู่นี่หันหลังหันหลังอยู่นี่
เราเราเอาแล้วเราเอาแล้ว
เงียบเงียบเงียบ กลัวอะไรก็
หีบหีบหีบ
กูหลบปีเพื่อนแล้วก็มาฟัง
แป๊บหนึ่งนะเราเราไปที่รถนี้ก่อนรถคันนี้รถคันนี้น่าสนใจมากเลย
เป็นโง เพื่อน แล้ว ตำรวจ เอาตำรวจกลัวว่างหนีไป
นะ
แล้วคุยกับตำรวจให้ดีแล้วให้ตำรวจไปแล้วกู
อ่ะ ยาดมอาปาเช่
มาถึงมึงจบกูไปงู
นี่มีหีบในนี้เดี๋ยวเราต้องขึ้นไฟให้ได้
เอือ
เอ๊ะ หาวิธีขึ้นอ้าวมึงขึ้นได้แล้วเหรอ
เออแล้วมึงเอา
มีอะไรมีอะไรอยู่ในนั้นเอ็ก
เอาอีโก้กูบอกว่า
อาหาร หาอาหารเดี๋ยวเอาหมวกมาให้พี่เอาหมวกมาให้พี่
กูขออะไรของการที่สิบ
ขออาหาร
จบ หัว กูขอราชการที่ห้า
นะนะเอาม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 า
ราชการที่ห้า เสด็จไปแล้วเออ
มีที่ ไม่ใช่ enchant ขวาน enchant ได้ไหม
ขอหนึ่งเก้า
ขอหมวกไอ้หนูอะไรนะ
เฮ้ยหนึ่งนาทีเราก็ต้องเราเราจะไป พี วี พี แล้วจะฆ่า
เงื่อนแล้วเงื่อนไหนแล้ว
แล้วเรา เราไปกลางไหมไปกลาง
เงื่อนไหนแล้ว
ฮะ
เงื่อนไหนแล้ว
อ่ะ เอาโยนให้แล้วเหรอ
ขอหมวกขอหมวก
แป๊บหนึ่งนะเราไปกลาง
มึงเอามึงเอาอ่ะ
ขอหมวกเออเอาไปเลยหมวกเอาไปเลย
มึงเอาหน้าหลวงมันเนาะ
ไปเลยแล้วก็ตามเรามานะปามตามเรามา
เนาะ ว่าสมเด็จ ว่า อันว่า อ๋ออันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวว่า แอมซอน
อยู่ไหนอะ
หรือว่ามึงมาตายเลย
นายจะใส่ เนี่ยเราเราขึ้นบันไดอยู่ตอนเนี้ย
เอา เอาเบิกเพราะ ฮัลโหลมีผู้ที่
นายนายจะใส่
มัน
เพลงประกอบคลิปไหม
มันจะประพิเศษลามา
ใส่ใส่
ใส่
เพื่อบดีลามา ที่บดินเนี่ยเหรอ
นะครับ อ๋อมีเพลงประกอบด้วยดีดีดี
บอกเนี่ยเลยที่บดินเป็นที่มัน
ลองไปลองไป
ดินมันลงมาลาด
เฮ้ย
โอ้แม่ละ แม่เหรอ ลามา
เพลงประกอบคลิปอ่าเริ่มแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
กูเลี้ยว
เฮ้ยพี
ครั้งนี้เรา
วี แล้วรันเอื้อ
อ่าเข้ามาแล้ว
สยามบรมราชบรมราช
อ๋อเครื่องแหลก โลก
เฮ้ย
ไม่โหลดหนู
มี
เฮ้ยเจอมาแล้วเจอมาแล้วมึงมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอได้ยินมามึงเก่งเหรอมึงเก่งมาจากไหนวะ
เฮ้ยอะไรนะ เก่งกูจากไหนอู้มัน enchant ไอ้นี่ตาย
มันนี่
มาเอ็นชัด
โอ้ยเฮียกูตกแล้ววะ
บ่เชื่อ
ไอ้เหี้ยกูจะดูคนเดียวไอ้เหี้ยชิบหาย
ไอ้
อย่ามองอัปอาเช่ฆ่ามันดิฆ่ามันดิเอ็กฆ่ามันเลยจัดมันอ่ะจัดมันเลยกูตายแล้วเรียบร้อย
ในที่สุด
จัดมัน
อี พี นี้เราก็ไม่มีวันแก้แค้นได้นะครับผมก็
อย่าเล่นลูก
เราก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ย
โอ้ยแพ้อีกแล้ว
เออ ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเล่นกาก
เราสัญญาว่า อีพี
อ่ะ
หน้าเราจะแก้แค้นเราจะฆ่าเราจะใช้บาซูก้า
ไหนนั่น
ใช่
ฆ่ามันให้หมดเลยนะครับ อี พี หน้าเราจะ
อาร์ พีจียัดปิ อาร์ พี จี ยัดปิ
ว้า
ยิงไปเลย บ๊ายบายนะครับ แขกรับเชิญของเรา Zero S Gamer นะครับขอขอบคุณที่มาเล่นด้วยอะไรนะ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่รับเชิญนะครับผมจะมากับคุณทุก อี พี เลยนะครับ
ครับ นี่นะครับเขาคนหล่อนะครับเขาคนหล่อนะครับ ถ้าอยากไป <coughs> อะไรนะ เออทำ skin สี่ดีก็ติดต่อเขาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวไปดูคลิปเขาเอา เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งลิงก์ ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ ก็
อย่าเร่งนะครับไม่งั้นผมไม่ทำให้นะครับแล้วผมก็จะประจานด้วยนะครับถ้าใครเร่งเราเล่น
ฝากไปติดตามเขาด้วยนะครับ
โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
มันตาราติเบ
แต่
ก็เกือบชนะ
ว่า
เสร็จละ
เลยเนาะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะแบบเอาบาซูก้ามายิงมันเลยครับ
อ่ะ
สยาม
อ่ะ
บ๊ายบาย
พลัด มอง
ส่วนมากคลิปที่เราชนะนี่มักจะเป็นคลิปที่อะไรนะ เออ แบบเราถ่ายหลายครั้งแล้วล่ะ กว่าจะชนะแต่ละครั้ง บางครั้งก็เร็วหน่อยก็ครั้งเดียวชนะ
โอเค ลาไปก่อนเท่านี้ครับครับ
อ่ะบ๊ายบาย สวัสดีครับ
เอา
skin เท่ไหม
เราเราเราจี
<laughs>